กราบทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมเลยพี่น้อง ในช่องบ่าวโตดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโตด Channel พี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวโตดก็ สิไปลงวัดกับแม่ซีเพิ่นเด้อพี่น้องไปใส่บาตรเนาะ แต่มื้อนี้ก็วันศีลพี่น้อง สิได้ลงใส่บาตรกับแม่เพิ่น ยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าวสบายดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ จะเป็นคันหมากเบงเลยพี่น้อง เอาไว้ใส่ถาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ เพราะว่า ถ้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับบ่าวโตดน่ะคือ เพิ่นใส่แบบให้อยู่ร่วมกันเลยนะพี่น้องเป็นถาดเดียว ก็มีดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ วางบูชาพี่น้อง มีขนมด้วยพี่น้อง มีขนม เล็กน้อย ตามประเพณีเพิ่นให้ใส่เนาะ ก็น้ำหยาดน้ำใส่ธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้อง แล้วก็ธูปเทียนได้ใส่เนาะ นี่แหละพี่น้องมีมากมายเนาะ เรื่อยๆไป เข่านำบ่แม่
เขากับผู้ละอัน
ลืมเข่าพี่น้องเลย
เขา
เพื่อติด
เจ้าตัวใดนี่ขนมตัวนี้ราคาสูงเลย
จ้า
สบายดีปะ
สบายดี FC นี่นะ
อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้วันศีลเพลงศีลดับเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮะ
ดับมันเนาะ
จะได้ลงไปวัด เป็นเดือน 12เนาะ
สิได้ลงวัดพี่น้องเอ้ย วันศีลเนาะ
ก็คันอยู่วัดพุ่นแหละพี่น้อง
พอกันอยู่วัดเนาะ ไปเดี๋ยวนี้บ่
เราไปมื้อใด
ไปจ้ะ
ไปแล้วมันใช้แพรพุ่นเด้
บรรยากาศพี่น้อง ทางวัดเด้อพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นจอดซื้อ ดีโด ดีโดเอาไว้ใส่ถาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปถามพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากันเนาะบัดนี้ ก็มีธูปมีทั้งหลายตามฮีตคองประเพณีไต่ให้ ฮกแล้วพี่น้องบ่ได้มาเสียนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่หญ้าเริ่มหลายแล้ว
ปัดหัวหัว ทิมอันก็เขาสิ บ่ได้กิน
หลายแล้วพี่น้องทานแถวนี้เนาะ
เอามาขวดใหญ่บ่ จูดแม่ถูกเทียนค่ะ
ถือโทรศัพท์เนี่ยไต่ไรเจ้า
มาตัวนี้
ไต่แล้วเจ้า
ค่ะ อยู่เจ้าละว่ากับไผ
แขกคนมาหลายๆเลยพี่น้อง เริ่มหลังมาแล้วเนาะ ມາເອົາໃຫ້ແມ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ກາໄຟເດີພີ່ນ້ອງ. ຄົນກໍເລີ່ມມາແລ້ວ. ສີແບບ ເອົາແມ່ ຈັກດອກກໍສາມບໍ່?
ຄົນລະສາມ ເຮັດໄດ້ຄ່ະ ສາມກໍຈັ່ງໃສ່ໃສ່ບັດນີ້.
ທາດເພິ່ນຄືໃຫຍ່ແທ້ແມ່.
ໃຊ່ ໃຫຍ່
ທາດເຮົາຄືນ້ອຍແຕ່ທາດພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້ານີ້.
ທາດອັນນັ້ນເດ້ ທາດຫຍ້າເຄິ່ງເດ້.
ຜູ້ພີ່ນ້ອງມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ.
ນ້ອຍແລ້ວຂອງອີ່ພໍ່
ລົງວັດກັບແມ່ເພິ່ນສອງຄົນພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງພາຍໃນດ້ານໃນເນາະ. ເອື້ອຍເພິ່ນກໍມາເດີພີ່ນ້ອງ ພີ່ສາວເພິ່ນ ຈູນ ເອີ ແມ່ນ ສາວນົກໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງແຂກຄົນກໍເລີ່ມມາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ສີນັ່ງນີ້. ອີກຈັກໜ້ອຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເພິ່ນຊິເທດເນາະ ເພາະລໍແຂກຄົນມາພີ່ນ້ອງ. ດຽວແວະພາມາທ່ຽວຊົມດ້ານຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ. ທາງຫຼັງວັດງາມເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືວັດ ວັດຫຍັງເກາະ ວັດທາດຫຼວງເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ທາດຫຼວງວຽງຈັນເດ້. ຫຼວງພໍ່ແກ້ວ ຫຼວງພໍ່ແສນວິເສດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຈະເປັນຖານທີ່ບໍລິຈາກເດີພີ່ນ້ອງ ບໍລິຈາກເຮັດ ນີ້ຈະເປັນອະນຸລັກ ຄືເພິ່ນທີ່ໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອໃນການເຮັດອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາດນີ້ເນາະ ທາດຫຼວງນີ້ ພະທາດນີ້ແຫຼະ ລາຍຊື່ເພິ່ນ. ນີ້ຈະເປັນທາງຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ. ຄົນເລີ່ມມາຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ກໍຄືຄວາມສາມັກຄີ ປອງດອງໃນລະຫວ່າງບ້ານເມືອງຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ເຄີຍໄດ້ຮ່ວມ ເຄີຍໄດ້ເຮັດ ເຄີຍໄດ້ທຳ ກິດຈະການງານອັນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ລົດລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາ. ຖ້າມີງານແລ້ວຕ້ອງອາໄສໝູ່ເພື່ອນຫຼາຍຄົນມາຊ່ວຍດູແລ ຊ່ວຍຈັບຊ່ວຍບາຍ ຊ່ວຍເຮັດຊ່ວຍທຳ ຊ່ວຍເວົ້າຊ່ວຍຈາ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາ ຊ່ວຍຫາຊ່ວຍຄິດ ເຮັດອັນໃດທີ່ເຮົາບໍ່ເປັນ ອາໄສໝູ່.
ຄົນກໍໄດ້ເລີ່ມເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ບາດແລ້ວ.
เวร ที่เจอความสมควรได้สร้างต้น พร้อมด้วยลูก
คนเริ่มเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
พร้อมด้วยลูก ได้สร้างต้นหนึ่งต้น พาข้าวหนึ่งพา เพื่ออุทิศให้ผู้เป็นเมีย ชื่อว่านางบุญหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้มาฮับเอานำลูกนำผัว ได้อุทิศ ได้ฮับ
พี่น้อง เดี๋ยวไปหยาดน้ำ เดี๋ยวสิได้กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง
ก็ดี สุขสุขแล้วไป สุขยิ่งๆ ขึ้นไป แม่เฒ่าสุขสันต์ได้สร้างต้นหนึ่งต้น พาข้าวหนึ่งพา เพื่ออุทิศให้ ว่าแม่แดงน้อย พร้อมลูกเนาะ ว่าแม่แดงพร้อมลูก
เดี๋ยวหยาดในเพิ่นเจ้ากรรมนายเวรกันพี่น้อง
เนาะ
ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ
เนาะ ได้เป็นเจ้าเป็นจอมไปแล้ว ไปใช้ไปใช้ก็แล้วแต่ แม่เจ้ากรรมนายเวร ก็ขอให้น้อมมาฮับเอา ป้าน้อยนางมโนราได้เฮ็ดต้น สองต้น พาข้าวหนึ่งพา
พี่น้อง บ่าวโตดก็เดินทางกลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อกับแม่เพิ่นพี่น้อง แม่สีเนาะ ก็มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดพี่น้อง ช่วงตอนใส่บาตรเด้อพี่น้อง ก็คือเวลาถือไปนี่เนาะ บ่มีคนจับกล้องให้เด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายช็อตไปให้เบิ่งพี่น้องเนาะ พี่น้อง บ่าวโตดก็สิขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แนวใดก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ แนวใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้ แล้วก็เป็นกำลังใจมาตลอดแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวโตดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC หลายๆ เนาะ แล้วก็ขอโทษพี่ๆ FC หลายพี่น้องที่บ่ได้ลงคลิปวานนี้ คือบ่สบายแน่พี่น้อง หากะไข้แน่เด้อพี่น้อง หากะไข้แน่หน่อยหนึ่ง คือมื้อวานนี้รู้สึกว่าปวดหัวพี่น้อง ปวดหัว ย้านเมาสี เวลาอ้ายเพิ่นทาสีเลยพี่น้อง อยากเมาสีหน่อยหนึ่งเนาะ ก็คือมื้อนี้แม่นอ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ได้หยุดเลยเนาะ แม่นมื้อนี้มื้อวันศีล เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าวันศีลแล้วเพิ่นถือ ทางบ้านอ้ายเพิ่นแหละเขาบ่ให้เฮ็ดงานเนาะ เลยให้หยุดมื้อนี้ มื้อหน้าพุ้นแหละพี่น้องจั่งสิว่ากันใหม่ แนวใดก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ <laughs> ลาไปก่อนพี่น้อง แนวใดก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวร้านค้าบ่าวโตดสิรีวิวในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แนวก็ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี